Cafe de ISO ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดคินคะคุจิ หรือวัดทองแห่งเมืองเกียวโต เมื่อเดินเข้าไปในร้านจะได้กลิ่นของใบชา ผู้ที่ชื่นชอบชาอูหลง สามารถเพลิดเพลินกับชาต้าหงเผา ชาอู่อีจากฝูเจี้ยน หรือชาที่กวนอิม ซึ่งมีต้นกำเนิดในฝูเจี้ยนเช่นกัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบชาเขียว สามารถเพลิดเพลินกับชาหลงจิง ชาเขียวชั้นยอดจากเจ้อเจียง หรือชาเลี่ยวอันกวาเพี้ยน ชาเขียวที่มีชื่อเสียงจากมณฑลอานฮุยตะวันออก เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มาซายุกิอิโซะเจ้าของร้าน Cafe de ISO เดินทางไปทางตอนใต้ของจีน
数えきれないことが興味を来るお客さんもいらっしゃいますし、
และหลงใหลในชาจีน
珍しく
จนเปิดร้านชาจีนเมื่อสิบ
来られる方もいらっしゃいますし、
ปีก่อน
中国と日本に
เขาบอกว่ามีลูกค้าชาวญี่ปุ่นแวะเวียนมาดื่มชาโดยตลอด
中国の伝統文化っていうのは昔から交流のあるところで、
จีนและญี่ปุ่นมีประวัติศาสตร์การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ยาวนาน
特に日本は中国から学ぶことが多かったんです。
นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวที่ว่าทักทายเพื่อนด้วยชาในภาษาญี่ปุ่นด้วย เขาได้ศึกษาเรื่องชาอย่างลึกซึ้ง จนได้รับประกาศนียบัตรผู้เชี่ยวชาญด้านชา โดยทางร้านยังมีสอนเกี่ยวกับวัฒนธรรมชาด้วย
お茶の文化もが
ขณะที่ผู้เรียนบอกว่าวัฒนธรรมชาของญี่ปุ่นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน
その努力していて、お茶は本当に私の一部みたいなものになってるので、興味を持ってもらえるように
หลังจากนี้จะได้แบ่งปันเรื่องราวของชาจีนให้กับคนอื่นๆต่อไป
あの受け継いでいかなきゃなとは思います。
ขณะที่ร้านชาอีกร้านชื่อร้านการชาบู ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังอิมพีเรียลเกียวโต เป็นร้านชาที่มีอู่อีเหยียนฉาให้ลิ้มรส
茶があることによって自然とこう。
ฮิโรมิอุเอดะเจ้าของร้านบอกว่า เธอตกหลุมรักกลิ่นหอมของอู่อีเหยียนฉาตั้งแต่จิบครั้งแรก และเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับชาจีน จนกระทั่งเปิดร้านชา ซึ่งลูกค้าที่ร้านจะได้จิบชาเคล้าเสียงดนตรีจากเครื่องดนตรีดั้งเดิมของจีน เช่นกู่ฉินหรือพิณเจ็ดสาย และดื่มด่ำกับวัฒนธรรมจีนโบราณ เธอกล่าวว่าวัฒนธรรมชาช่วยทำให้ผู้คนเพลิดเพลิน และมีบทสนทนาต่อกัน ชาจึงช่วยสร้างมิตรภาพระหว่างผู้คนอย่างแท้จริง